พี่ประสบโชคนี่หาเองมาเล่นในงานอะไร แม่สำรางมานั่งอยู่ไกลๆ แกก็อยากรู้อยากเห็น และนางก็หวังจะมาลองสมบัติเอ่ยมาลอย ระอานี่ระอาเรียนนี่เองมาเล่นในงานอะไร แกงร้อนก็ย้อนพริกไทยมันยังมีรสอร่อยอร่อย รสอร่อยอร่อย มาอีกแล้วตัวช่วยฉัน รสอร่อยอร่อยแล้วแม่ลาว ระอาเรือ อยากจะคุยกันใหม่ดา ถ้าไม่ดุก็ไม่ดัน บ้านหนองแฟบมีงานไม่ถามกันเด้อ มันก็ไม่ดี จากงานเองงานไหน อย่างนั้นพี่ประสบโชค ให้เองมาเล่นเพลงนี่นะ เขาทำบุญอะไร เรางานนี่ เอา ไอ้ตู้น้อย มึงลองไถนาให้แล้วงานเนอ
ดอนเออนี่ให้แล้วดอนนาน้องนา นี่งานเนอ น้องถามว่าวันนี้นั่นน่ะ เขาหามาเล่นเป็นงานอะไร ก็จะเล่าไปแม่บุญเสนอ แล้วก็ไม่ว่าเป็นงานไหนน้องเอ้ยงานนี้ คือเขาบอกว่าเป็นงานเขาเอาลูกชายมาผนวช จะเอาลูกชายมาไม้ผนวชก็เรียกเป็นงานบวชนาค แค่คนหัวล้านเดินฉาบนึกว่าเขาที่บวชนี้ เขาที่บวชนี้นะอีแม่นานวลก็ไม่ว่าบวชอ่อนนะ นะ และบวชหน่วง ไม่ลายเคาะลายขอเด้ไม่ยอดอะไรคะเป็นงานบวชนาค ยังหาเพลงมาเขารู้ขออยู่หลายคนนะ นี่แหละเรียกว่าเป็นงานบวชนาค เขายังมีนาค ให้รู้จัก ฟังให้เป็นผล เห็นว่าเขาใส่ชุดนาค มึงนึกว่าแต่พราหมณ์มาตั้งศาลพระภูมินี่แดมเป็นพวง
โอ้ละเนยพอแค่มา ดอกนาสมบัติเลยว่าเป็นพวง โอ้ งานวันนี้นะเป็นงานบวชนาค ใครเหล่าเป็นเจ้าภาพหัวเรือใหญ่ คนที่จะจ่ายเงินนะอีพ่อดวง และนางไม่คิดเป็นพึ่งก็งามเมื่อเอ่ยเป็นเพิ่ม เขมรพูดไทยเลี้ยงไม่ใครเก่งใครรับ ฉันอยากจะรู้ว่าเจ้าภาพชื่ออะไรใครดา อะไรใครดาแล้วไม่ให้ใครเด็ดเนอ ใคร